สวัสดีค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะพี่สาก็จะพาพวกเรามาทำสูตรหมูบ้าง สวัสดีค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะพี่สาก็จะพาพวกเรามาทำสูตรหมูบ้างนะคะ เราผ่านสูตรปลาสูตร เขาเรียกว่าปลากับอกไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูสูตรหมูบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะเราก็จะใช้วิธีการนะคะ หมักหมูนะคะ ด้วยเกลือเม็ดสีชมพูด้วยนะคะ ก็จะหมักประมาณอย่างนี้
นะคะ โอเคนะคะใครที่ชอบทานหมูนะคะก็สลับบ้างนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เราเบื่อนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะก็ใช้เกลือนะคะเสร็จปุ๊บกลับด้านนะคะแล้วก็
ทาด้วยตัวน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกตัว Extra Virgin นะคะทุกคน ก็คือเป็นน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะ อันนี้ก็คือเราเน้นสุขภาพเนาะ เราก็กลับอีกด้านหนึ่งเนาะ
เสร็จปุ๊บอันนี้เราจะโรยด้วยตัวของ โรสแมรี่นะคะ
สำหรับตัวเนื้อหมูหมักโรสแมรี่ของพวกเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคน